เมื่อวันอังคารที่ 19 มีนาคม 2567 มีการประชุมวุฒิสภาครั้งที่ 27 สมัยสามัญประจำปีครั้งที่ 2 โดยก่อนเปิดการประชุม ได้เปิดให้สมาชิกวุฒิสภาปรึกษาหารือเกี่ยวกับปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนหรือปัญหาอื่นใด ซึ่งมีสมาชิกวุฒิสภาขอปรึกษาหารือรวม 15 คน อาทิ นายวัลลภ ตังคณานุรักษ์ เรื่องผลักดันผ้าขาวม้าไทยเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ โดยจากการลงพื้นที่ชาวบ้านจะนำผ้าขาวม้ามาคาดเอวให้แก่สมาชิกวุฒิสภา เพื่อเป็นการแสดงออกถึงการต้อนรับ ขณะที่นายกรัฐมนตรีมีนโยบายที่จะผลักดันให้ผ้าขาวม้าเป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย จึงขอหารือไปยังนายกรัฐมนตรีนำผ้าขาวม้าเป็นของขวัญในการต้อนรับแขกของรัฐบาลทุกคณะ ส่งเสริมและสนับสนุนผลิตภัณฑ์จากผ้าขาวม้าที่วางขายในตลาดชุมชน และผลักดันอย่างจริงจัง ที่จะทำให้ผ้าขาวม้าไทยเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ ต่อจากโขน นวดไทย และโนรา นางประภาศรีสุฉันทบุตร เรื่อง ข้อกฎหมายของกระทรวงสาธารณสุขที่เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาระบบสาธารณสุขของประเทศ เนื่องจากการขออนุญาตเพื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ภารกิจต่างๆ ที่เกี่ยวกับการบริการทางสาธารณสุขใช้ระยะเวลาประมาณ 3 เดือน และมีความซ้ำซ้อน จึงขอให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขทุเลาการบังคับใช้กฎหมายที่เกี่ยวกับการดำเนินการขออนุญาตต่างๆ เพื่อให้การพิจารณาขออนุญาตมีความรวดเร็ว ซึ่งจะทำให้การบริการทางสาธารณสุขมีความทันสมัย และทันต่อความเป็นไปของประเทศนายเฉลาพวงมาลัยเรื่อง ปัญหาร้านจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าตั้งอยู่โดยรอบสถานศึกษา ซึ่งทำให้มีการจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าให้แก่เด็กนักเรียนและนักศึกษา ส่งผลให้การแพร่ระบาดของบุหรี่ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งส่งผลเสียต่อสุขภาพของเด็กนักเรียนและนักศึกษาในระยะยาว และถือเป็นการกระทำที่ผิดต่อกฎหมาย จึงขอให้นายกรัฐมนตรีสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังดำเนินการปราบปรามผู้กระทำความผิดที่เปิดร้านจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าให้หมดสิ้นไปนางไพพักษ์สีทองเรื่องส่งเสริมสนับสนุนทายาทหม่อนไหมโดยจากการลงพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญมีกลุ่มนักเรียนจากโรงเรียนอนุบาลลืออำนาจชุมชนเปือยหัวดงได้นำผ้าไหมผ้าทุกชนิดที่ผ่านการประกวดมาจัดแสดง ซึ่งการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมและการทอผ้าเป็นการสืบทอดและสานต่อจากบรรพบุรุษรวมทั้งเป็นภูมิปัญญาสืบทอดทางวัฒนธรรมจึงขอให้รัฐบาลและกระทรวงที่เกี่ยวข้องสนับสนุนงบประมาณในการผลิตจัดหาตลาดรองรับการจำหน่ายผลิตภัณฑ์จัดหาอุปกรณ์สำหรับใช้สาวไหมกี่ทอผ้าและเพิ่มขยายพื้นที่ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมโรงเลี้ยงไหมนอกจากนี้ภาครัฐควรสนับสนุนงบประมาณและส่งเสริมให้โรงเรียนเป็นแหล่งเรียนรู้การปลูกหม่อนเลี้ยงไหมแบบครบวงจรเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมให้แก่นักเรียนเพื่อให้เด็กและเยาวชนมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์สืบทอดภูมิปัญญาด้านหม่อนไหมให้อยู่คู่กับประเทศไทยจากนั้นที่ประชุมได้พิจารณารายงานการพิจารณาศึกษาของคณะกรรมาธิการจำนวน 5 ฉบับประกอบด้วยรายงานการพิจารณาศึกษาเรื่องปัญหาและพัฒนาการนวดไทยเพื่อให้ได้มาตรฐานของคณะกรรมาธิการการแรงงานรายงานการพิจารณาศึกษาเรื่องการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่นอกเขตชลประทานและพื้นที่ห่างไกลแบบมีส่วนร่วมด้วยการสร้างฝายชุมชนของคณะกรรมาธิการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและรายงานการพิจารณาศึกษาของคณะกรรมาธิการการศึกษาจำนวน 3 เรื่องประกอบด้วยเรื่องระบบทวิวุฒิโอกาสของผู้เรียนอาชีวศึกษา เรื่องการพัฒนาอาชีวศึกษาเอกชนตามสภาวะการที่เปลี่ยนแปลง และเรื่องการขับเคลื่อนกองทุนเพื่อพัฒนาการอาชีวศึกษา โดยที่ประชุมเห็นชอบด้วยกับรายงานทั้ง 5 ฉบับ พร้อมทั้งข้อเสนอแนะของคณะกรรมาธิการ และให้ส่งไปยังคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาดำเนินการต่อไป